ข่าวเที่ยงสดจากที่จริงเรื่องราวความรักสามคนอลเวงค่ะที่มันไม่ใช่แค่สามคนหรอกเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าครอบครัวครอบครัวหนึ่งสามีภรรยาที่เขาอยู่ด้วยกันมาสิบแปดปีมีลูกด้วยกันแล้วสองคน
ครับ
แต่ผู้ชายไม่จบไม่พอไปมีผู้หญิงอื่นอยู่เรื่อยๆนี่คือผู้หญิงอื่นคนล่าสุดของเขารับมาเป็นเมียน้อยพานั่งรถมาด้วยมาถึงที่ทำงานไปจอดอยู่ตรงลานจอดรถโรงงานอ้อยแล้วพอเมียหลวงรู้ตามไปหาเปิดประตูรถมาเจอหญิงอื่นนั่งอยู่
เออ
ก็เลยกลายเป็นคลิปภาพเหตุการณ์นี้ล่ะค่ะ
มึงไม่กลัวกูเลยเย้ง มึงไม่กลัวกูเลยลงมา ลงมา มึงไม่กลัวกูเลยมึงไม่กลัวกูเลยเย้ง มึงไม่กลัวกูเลยมึงไม่กลัวกูมึงไม่กลัวกู มึงบอก
แต้ว
มึงบอกว่ายังไง
แต้วอีกคนปล่อย ออกมาแต้ว
เดี๋ยวพี่จับเองไทยเดี๋ยวพี่จับเอง
ปล่อย กูบอกปล่อย มึงปล่อยไม่ปล่อย
อย่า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 
ปล่อย เอามันออกไป
มึง
กูบอก
มึง มึงมึง
ตุ้ง
อย่าไอ้
ปล่อยเลย
มึงตายกูเลย
ไป
มึงกูบอกมึงแล้วอย่ายุ่ง
ไป
บอกมึงแล้วว่าอย่ายุ่ง กูบอก
แล้วมาทำไมกันเนี่ย
ไม่รู้ก็ไม่รู้มันจะไปไหน กูบอกมึงแล้วอย่ามึงชอบท้าทายกูอีก
โอ้ได้ยินเสียงผู้ชายไหมคะบอกให้ปล่อยให้ปล่อยอ่ะนั่นแหละเสียงสามีอ่ะ
อื้อฮื อ ยับเลยอะเออ
เออก็คือเข้ามาช่วยเมียน้อย
ครับ
ไม่ได้ช่วยเมียหลวงนะคะถามด้วยว่าแล้วมากันทำไม <laughs> คุณผู้ชมฝั่งของเมียหลวงนะคะคุณรจรินค่ะที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเราเธออายุสามสิบสี่ปีละ ก็อยู่กินกับสามีคนนี้มาสิบแปดปีลูกสองคนสามีนอกใจไปแอบคบหาหญิงอื่นหลายครั้งเธอก็ให้โอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเองมาตลอดจนเนี่ยจับได้อีกครั้งล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่
หลายครั้งค่ะ ไม่ใช่ค่ะคนละคน คนออกข่าวก็คือเลิกกันไปแล้ว อันนี้คือคนใหม่หลังจากที่เลิกกับคนออกข่าว
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์รู้ว่าสามีพาเมียน้อยไปทำงานด้วย
เอ่อ ได้ประมาณ
โรงงานอ้อยที่อยู่ที่คอนบุรีนครราชสีมาซุกไว้ตรงหน้ารถเพราะว่ารถเขามีผ้าม่านปิดรอบเปิดประตูไปเห็นเมียน้อยนอนอยู่เธอก็เลยโมโหรู้สึกว่าถูกหยามก็เลยบุกเข้าไปตบค่ะ
ครับ อืม
สืบรู้มาสักพักหนึ่งอะค่ะ ก็เลยตามไป ใช่ ระแคะระคายหลายเรื่อง เอ่อ มีคนมาบอกบ้างคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเจอ รูปคู่ในโทรศัพท์ของสามี มัน <laughs> มันหลายครั้งแล้ว คือผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนเคยคุยกันแล้วว่า เขาก็รู้แหละว่าเราเป็นเมีย ก็คือเหมือนแบบเลิกยุ่งนะอะไรเงี้ย เคยเหมือนเคยเตือนไปแล้ว ใช่ค่ะ แต่เขาก็ไม่ฟังไง ทีนี้รอบนี้ก็เหมือนเขาก็ยังท้าทาย คือเขาก็เอา เขาก็ไปด้วยกันน่ะ ที่ผ่านมาเลี้ยงดูครอบครัวดี ถือว่าเป็น พ่อของลูกที่ดีคนหนึ่งอะค่ะ โมโหใจร้อน แล้วก็ ถ้าสุดๆคือชอบทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ย
เป็นพ่อที่ดีของลูกค่ะ แต่ว่าในบทบาทของสามีแล้วเธอถูกทำร้ายร่างกายนะคุณ
หลายครั้งค่ะ
ครับ
รจรินบอกว่าเคยถูกตบตีเอาปืนจี้ศีรษะข่มขู่แล้วก็มีหญิงอื่นมาโดยตลอด
ไม่ใช่ค่ะคนละคน คนออกข่าวก็คือเลิกกันไปแล้ว อันนี้คือคนใหม่หลังจากที่เลิกกับคนออกข่าว
สิบแปดปีแล้วค่ะ
อืม
เธอบอกไม่ทนละ ไม่ต้องการอะไรแล้ว ไม่ต้องการสามีคืน ขอแค่มาทำเรื่องหย่ากันให้ถูกต้อง ก็พร้อมจะปล่อยสามีไปเริ่มต้นใหม่กับผู้หญิงที่เขาชอบ ส่วนคุณมะยมเป็นชื่อสมมุตินะคะ
ฮะ
เป็นพี่สาวของคุณรจริน ผู้หญิงเสื้อแดงในคลิป ก็บอกอย่างนี้ว่าที่ไปกับเขาด้วยเนี่ย น้องสาวบอกว่าตอนแรกจะพาไปดูลิเก
นี่อันนี้พี่สาว
อ่า แต่พอขึ้นรถไปน้องสาวบอกไม่ใช่หรอก น้องเขยพี่อ่ะ มันมีเมียน้อยอีกแล้ว
ครับ
จะพาไปจับเมียน้อย แล้วก็เนี่ยตามคลิปภาพเหตุการณ์นะคะ ในฐานะพี่สาวของฝ่ายเมียหลวงเธอบอกรู้มานานแล้วว่าน้องเขยแอบมีเมียน้อย แต่จับไม่ได้คาหนังคาเขา
อื้อหือ
โอ้อยากจะให้ จบความสัมพันธ์นี้ อย่าให้มันบานปลายกันไปนะคะ รับไม่ได้ถึงได้ตามไปกับน้องด้วย แล้วก็คิดว่ายังจะตบอีกต่อไป ถ้าน้องเขยไม่ยอมมาหย่ากับน้องสาวเธอ
นี่ ถ้าไม่หย่าไม่หยุดนะฮะ
ใช่ เจอเมียน้อยที่ไหนจะตบที่นั่น พี่สาวเมียหลวงว่าไว้ค่ะ
อืม อ่ะ พี่สาวบอกหนีกันให้สุดล่าฟ้าเขียวกันไปเลย ถ้างั้นถ้าเจอเมื่อไหร่ตบเมื่อนั้นนะฮะ
ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะคะกรณีนี้แนะนำให้ฟ้องหย่าและฟ้องชู้ดีกว่า
โอ้โห ครับ มันจะมีวิธีการอื่นๆ ก็คือเรื่องทางกฎหมายนะครับ
อืม